สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พันธิพาแววโคกสูงนะคะ สาวภูทรคนเดิมค่ะ จะมารีวิวนะคะ ที่ดิน 3 ไร่ 2 งาน 81 วานะคะ ที่ตำบลจันอัดบ้านถนนถั่วนะคะ อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 81 วานะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนส4จค่ะ รับชมได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใน หมู่บ้านเลยนะคะ เป็นตำบลสุดท้ายของตำบลจันอัดนะคะ ต่อจากที่แปลงนี้ก็จะเป็น ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงนะคะ แปลงข้างๆเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็จะปลูกมันนะคะ ดินดีมาก แปลงนี้เจ้าของไม่ได้มาดูแลนะคะ เจ้าของไปอยู่ชลบุรีค่ะ ก็เลยทิ้งเป็นสวนรกร้างนะคะ แต่ก็ ใช้รถไถปรับก็น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่า วัชพืชก็ไม่ได้ มีต้นไม้ใหญ่อะไรมากมายก็คือเป็น รุ่นเป็นหญ้าปกติอะค่ะ ตามทิวนะคะ พื้นดินขาวคือแปลงข้างกันนะคะ ด้านทิศตะวันออกค่ะ ด้านที่มี รุ่นรกๆเขียวๆเนี่ยค่ะ ซ้ายมือของกล้องนะคะ คือแปลงที่ดิน 3 ไร่ 2 งาน 81 วานะคะ พื้นที่ดินหน้า 2 หมุดหลัง 2 หมุดสวยมากเป็นสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสนะคะ ดินเสมอค่ะ ไม่มีบ่อ ไม่มีขุดลอกหน้าดินนะคะ ดินเดิมๆเลยค่ะ เอกสารโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ ขายยกแปลง 700,000 นะคะ เจ้าของออกค่าโอนให้ค่าภาษีให้ทุกอย่างนะคะ ถือเงินมา 700,000 แล้วเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ พัดกำลังพาเดินมาด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากข้างหลังเนาะ เกือบจะถึงด้านหน้าแล้วค่ะ ทิวป่าที่มองเห็นก็คือของแปลงด้านข้างนะคะ จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แต่ยังเป็น ถนนดินอยู่ยังไม่ได้พัฒนานะคะ เพราะว่า มันเป็นที่สวน ที่ยังไม่มี เจ้าของเนี่ยยังไม่ได้ปลูกบ้านนะคะ ก็จะมี บ้านข้างเคียงนะคะ ที่เขาปลูกแล้วเขาก็จะสะอาดเนาะ ติดกับแปลงของเรานะคะ เนี่ยแปลงของเรา แปลงที่จะขายนะคะ ก็คือมันก็จะรกแหละเนาะมันหน้าฝนวัชพืชเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ เป็นป่าดงดิบอะไรอะค่ะ มันเหมือนที่ลอยทำปลูกมันทำสวนแล้วทีเนี้ยขาดการดูแล มันก็เลยรกตามฤดูกาลนะคะ แต่ที่ดินของเราตาไม่บอดนะคะ เดี๋ยวพัดพาดูค่ะ ค่อยๆเดินขออภัย FC ด้วยนะคะ เดินตามรอยรถไถค่ะ ทักหาพัดได้นะคะที่เบอร์ 0638956998 นะคะ หรือเบอร์ 0917785908 ค่ะ ราคา 700,000 นะคะ คุยได้นะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนส4จ ไม่ติดภาระอะไรนะคะ พร้อมถือไปโอนได้เลยที่สำนักงานที่ดินอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ แปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ทางสาธารณประโยชน์ก็จะอยู่ด้านทิศเหนือของแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยตอนเนี้ยพัดกำลังพามาด้านหน้านะคะ คือด้านหน้าก็จะรกหน่อย เพราะว่า เจ้าของไม่ได้มาดูแล จึงอยากจะขายนะคะ ก็คือด้านในแปลงที่ดินนะคะ พัดให้ดู สวยมาก และแปลงข้างๆที่พัดเดินมาเมื่อกี้ ให้ดูแปลงข้างเป็นหลักค่ะ ดินเต็มพื้นที่แล้วที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สวยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ติดกับแปลงที่ดินประปาไฟฟ้าก็ต่อเข้าได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้อง มีเรื่องเคลียร์ริ่งนิดนึงคือ ด้านหน้าจะรกหน่อยค่ะ ก็คือ โฉนดสวยที่ดินสวยความรกไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ คือเราทำให้สะอาดได้เนาะ พัดจะให้ดูทางสาธารณประโยชน์นะคะ ตอนนี้ทางสาธารณประโยชน์ยังเป็นถนนดินอยู่นะคะ ตามทางไปก็เพื่อนบ้านเราอยู่ล้อมรอบเลยนะคะ ตรงนี้ ถนนเป็นถนนดินนะคะ แปลงข้างๆเขาก็เป็นที่สวนเขาก็เที่ยวมาสวนนะคะ ลงถนนคอนกรีตประมาณ200 เมตรนะคะ ของเราก็จะเป็น ถนนดินอยู่นะคะ หมุนหน้ากล้องค่ะหมุนหน้ากล้องก็คือนี่แปลงของเรา แล้วมันตรงไป มันก็จะเป็นถนนนะคะหน้าแปลงที่ดินเราอะค่ะ ถนนกว้างมากแต่ว่าวัชพืชคุมนะคะ คือการที่เราจะได้พัฒนาก็คือจะต้องพัฒนาตรงที่ถนนอย่างเดียวค่ะเพราะว่าในพื้นที่เราใช้รถไถไถปรับรุ่นก็หายแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นหญ้าขึ้นเฉยๆค่ะ จะมีความรกด้านหน้าแปลงที่ดินที่ติดกับสาธารณประโยชน์นะคะ แต่เราจะมีช่องแค่เดินเข้าไปดูในแปลงที่ดินของเรา เนี่ยค่ะ ก็คือหน้าแปลงที่ดินของเราช่องที่รถวิ่งเข้าไปไถสวนนะคะ แต่ถนน จากจุดหน้ากล้องนี้ ไปมองไปข้างหน้าก็คือทางสาธารณประโยชน์นะคะ คือต่อน้ำประปาต่อไฟฟ้าเราจะต่อจากด้านหลังติดบ้านหลังเมื่อกี้ที่พัดส่องให้ดูนะคะ มันมีเสาไฟแล้วมีประปาแล้ว เราสามารถเดินเข้ามาในแปลงที่ดินของเราได้ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะคะ หรือไม่ก็เคลียร์ริ่งให้สะอาดแล้วก็แบ่งแปลงเล็กขายได้นะคะ แถวนี้พัดไปเดินดูแล้วค่ะ มีการแบ่งแปลงขายเขาขายกันละ งานละแสนนะคะ งานหนึ่งก็ ไร่หนึ่งก็4งานก็ตกไร่ละ400,000นะคะ อันนี้ตั้ง3ไร่2งาน81วา700,000พร้อมโอนนะคะ แล้วคุยได้ค่ะโฉนดไม่ติดภาระอะไรนะคะ คลิปนี้พัดขอจบไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ